รอยที่เขาเคยแตกนะครับ แตกนะครับ แตกนะครับ มันก็ยังคงแตกเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาทำชิ้นงานเป็นอะไหล่นะครับ ตัวนี้เป็นอะไหล่ body รถนะครับผม ซึ่งมันหักนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเขียนแบบนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะเขียนแบบนะครับ ผมจะลองหยอดกาว CA นะครับ หยอดกาวร้อนเพื่อประกอบให้มันเป็นรูปทรงเดิมก่อนนะครับ เพื่อจะได้วัดแบบอะไรง่าย ๆนะครับผม แล้วก็จะได้ดูด้วยนะครับว่าเวลาชิ้นงานที่มันพังเราหยอดกาวแล้ว แต่ว่าความแข็งแรงมันก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราหยอดกาว CA นะครับ แล้วมาดูกันครับ ครับนี่นะครับ ตัวงานนะครับที่แตกเป็น 3 ส่วนนะครับ พอมาใส่กาว CA ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันกลับมาเป็นรูปทรงเดิม แต่ว่าความแข็งแรงจะไม่มีนะครับเดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะแบบรอยที่เขาเคยแตกนะครับเนี่ย มันก็ยังคงแตกเหมือนเดิมนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเขียนแบบนะครับ แล้วก็พิมพ์ชิ้นงาน 3 มิติขึ้นมาใช้งานดูนะครับ ครับผมนี่นะครับ เมื่อเราวัดขนาดตัวชิ้นงานนะครับ เราก็เริ่มในการเขียน 2 มิตินะครับ นี่นะครับผมจะเขียนทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ ใช้ทั้งหมด 3 ชิ้น ส่วนการประกอบจะใช้ทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ แต่ว่าจะเป็นงาน 3D Print 3 ชิ้น แล้วก็เป็นแท่งคาร์บอนนะครับผมอีก 2 ชิ้น เมื่อเราเขียนแบบเสร็จนะครับ ก็ขึ้นแบบเป็น 3 มิติรูปทรงแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมก็จะมีตัวชิ้นนี้นะครับ 1 ชิ้น แล้วก็ตัวชิ้นนี้นะครับ 2 ชิ้นนะครับผม โอเคครับ แล้วก็เขียนรูนะครับ เพื่อให้ติดกิ๊บล็อก body ได้นะครับผม โอเคครับ อันนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้เสียบ body รถบังคับนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็ไปพิมพ์แล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ รูปทรงจะเป็นแบบไหนนะครับผม ครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการเริ่มพิมพ์ชิ้นงานนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จนะครับ ว่าชิ้นงานออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้เราต้องปล่อยให้เครื่องพิมพ์ไปก่อนนะครับ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงอยู่นะครับ โอเคครับ ครับผมนี่นะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จนะครับ พอประกอบก็จะได้ชิ้นงานออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมนะครับ ก็แข็งแรงนะครับผมนี่นะครับ จับบีบนะครับผมก็โอเคครับเราทดแทนชิ้นเดิมได้นะครับผมโอเคครับ ก็เดี๋ยวเอาไปติดตั้งแล้วก็ใช้งานนะครับผม อันนี้เป็นงานของพี่วัดนะครับผม ขอบคุณมากครับพี่วัด โอเคครับ ครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับชิ้นงานของพี่วัดนะครับผมส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ นะครับเล่น 3D Print เหมือนกันนะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะครับเราสามารถเขียนชิ้นงานทดแทน ขึ้นมาใช้งานได้นะครับผมก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้อะไรกันได้นะครับผมเทคนิคอะไรนี้ครับ โอเคครับผมก็มาครับมาเล่น 3D Print กันครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ